เงินดิจิทัลล่าสุดแอปทางรัฐ ลงทะเบียนยืนยันตัวตน สแกนบัตรประชาชน สแกนใบหน้าทำแบบนี้ได้เงิน 10,000 บาท ดูเลยคุณได้ไม่พลาดเงิน ล่าสุดตอนนี้นะครับ สำคัญมากๆนะตอนนี้เนี่ยหลายท่านบางคนยังทำไม่ถูกต้อง มาเช็คกันแล้วมาดูกันว่าคุณทำถูกหรือเปล่า หรือยังไม่เคยทำมาทำให้ถูกให้ตามในคลิปนี้นะครับสำหรับวิธีการลงทะเบียนยืนยันตน สแกนบัตรประชาชน สแกนใบหน้า แล้วคุณจะได้ 10,000 บาท โอเคครับ มาเริ่มกันในส่วนแรกเลยอันดับแรกคุณต้องมารู้จักแอปทางรัฐก่อนเลยเดี๋ยวผมพาไปลงทะเบียนยืนยันตน สแกนบัตรประชาชน สแกนใบหน้าให้หมดเลยครับ อันดับแรกแอปทางรัฐหน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้นะครับ การใช้แอปพลิเคชันของแอปทางรัฐ สามารถใช้ในระบบของ Android iOS นะครับแล้วก็ระบบอื่นสามารถทำได้นะครับ โดยแอปพลิเคชันหน้าตาของแอปเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยสัญลักษณ์ ทางรัฐนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะ แล้วก็สีแดงสีน้ำเงินเป็นจุด นี่คือแอปทางรัฐ คุณต้องดาวน์โหลดกับแอปทางรัฐทาง ที่ดาวน์โหลดแอปของแอปพลิเคชัน เช่น ถ้าคุณเป็น Android ก็เข้า Play Store นะครับ ถ้าเป็น iOS ก็เข้า App Store เข้าไปตรงส่วนนั้นนะครับ พอเข้าไปเสร็จก็ดาวน์โหลดมาให้เสร็จสิ้น ให้เรียบร้อยจะเป็นแบบนี้นะครับ และข้อสำคัญหากคุณ ยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดก็ให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเอาไว้ด้วย ตรงนี้สำคัญมากๆสำหรับแอปพลิเคชันทางรัฐครับ ก็ติดตั้งทะเบียนอัปเดตอะไรให้เรียบร้อยครับ โอเคสำหรับพอติดตั้งลงทะเบียนอัปเดตครับให้คุณเปิดแอปทางรัฐเข้ามา พอเปิดมาเสร็จ อันนี้จะพาไปสู่หน้าขั้นตอนของการสมัครลงทะเบียนสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนสแกนใบหน้าสแกนบัตรประชาชนให้เรียบร้อย ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วผมมีทำคลิปแบบพาเข้าไปทำนะพาไปกดจริงเลยด้วย นะ กดอย่างไร เดี๋ยวคุณสามารถไปดูได้หลังวิดีโอนี้นะครับโอเค แต่อันนี้เนี่ยพาให้เห็นภาพทั้งหมดเลย คุณจะได้ทำให้ถูกต้องนะครับ ก็ทำตามคลิปนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเค ขั้นตอนเนี่ย จะมีหลายขั้นตอนนะครับ ผมจะไล่กันไปทีละ ขั้นตอนนะครับ เอาในส่วนแรกก่อนให้คุณมองที่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ครับจะเขียนว่าเปิดแอปทางรัฐ แล้วกดสมัครสมาชิกแล้วเข้าสู่ระบบก่อนอันดับแรกเปิดแอปทางรัฐนะครับ สมัครสมาชิกแล้วเข้าสู่ระบบเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ นะครับผมจะเอาให้ดูนี่ นะมันจะค่อนข้างนั่นหน่อย แต่ตรงนี้จะเขียนว่าสมัครสมาชิกและเข้าสู่ระบบให้คุณกดตรงนี้เข้าไปนี่คือขั้นตอนที่1หลังจากนั้นพอกดเข้ามาเสร็จครับ ขั้นตอนที่2ก็จะขึ้นตรงนี้ ยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ให้คุณกด สมัครสมาชิกด้านล่าง นะ นี่ตรงนี้ กดเข้าไป พอ2เสร็จขั้นตอนที่3คุณก็กดครับ สมัครด้วยบัตรประชาชนจะอยู่ด้านบนตรงนี้ สมัครด้วยบัตร ประชาชน ก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับซูมให้เห็นชัด ครับ จากนั้น ก็จะมีรายละเอียดข้อมูลให้อ่าน ขั้นตอนที่ 4 ก็จะให้อ่านข้อกำหนดเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับ ข้อสำคัญคือข้อ 4 เนี่ยตรงนี้ศึกษาข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัว ให้คุณกดฉันยอมรับ แล้วก็กดยอมรับตรงนี้นะครับนี่คือ 4 ขั้นตอนแรก เอามาไล่กันไปก่อนจะไปให้หมดนะขั้นตอนแรกก็คือกดสมัครสมาชิกแล้วเข้าสู่ระบบจากนั้นกดสมัครสมาชิกด้านล่าง ตรงนี้ นี่แล้วก็ตรงนี้สมาชิกด้านล่างแล้วก็จากนั้นกด สมัครด้วยบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็กดฉันยอมรับแล้วก็กดยอมรับ โอเคพอเสร็จปุ๊บ4ขั้นตอนนี้นะไปขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่5ขั้นตอนที่5ครับก็คือจะมีการหน้าแบบนี้ขึ้นมา คือหน้าเตรียมสแกนบัตรประชาชน ตรงนี้ก็จะให้คุณเขาจะมีบอกครับระวังนิ้ว ข้อมูลบัตรหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะ ก็ให้ศึกษาแนะนำข้อมูลการสแกนให้เรียบร้อย สำหรับขั้นตอนที่5ตรงนี้ถ้าพร้อมแล้วก็กดตรงด้านล่างครับเริ่มสแกนใบหน้านี่ผมจะซูมให้ นี่เริ่มสแกนหน้าบัตร ก็กดตรงนี้เข้าไปครับ พอกดเสร็จระบบจะให้สแกนหน้าบัตรประชาชนครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ครับ พอสแกนหน้าบัตรประชาชนก็จะเป็นแบบนี้นะครับสแกนหน้าบัตรประชาชนคุณก็ เอาหน้าบัตรประชาชนเขาจะมีช่องเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้คุณวางให้ตรงนะครับ อยู่ตรงระยะของเขา นะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยพอสแกนหน้าก็สแกนหลังต่อเลยเป็นขั้นตอนที่7ก็เอาหลังบัตรประชาชน สแกน ครับ วางให้ตรงตำแหน่งพอดาวน์โหลดเสร็จสิ้นอะไรเสร็จสิ้นเสร็จก็ไปขั้นตอนต่อไปครับก็จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลที่อยู่ในบัตรประจำตัวประชาชน นะครับ ก็เขาก็จะเช็คหน้าที่คุณเช็คครับว่าถูกต้องไหมแล้วก็กรอกเพิ่มเติมเข้าไป ในส่วนของไม่ว่าจะเป็น รหัสหน้าบัตรประชาชนรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ วันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยนามสกุลชื่อใส่ให้ถูกต้องครับ อันนี้คือ มาขั้นตอนตรงนี้นะครับผมสรุปให้อีกที ขั้นตอนที่5ครับคือ กดสแกน เริ่มสแกนบัตรประชาชน จากนั้นสแกนบัตรประชาชนด้านหน้า จากนั้นสแกนบัตรประชาชนด้านหลัง จากนั้นการกรอกข้อมูลตามบัตรประชาชนให้ถูกต้อง ตรงนี้เน้นย้ำข้อสำคัญที่การกรอกก็คือรหัสหลังบัตรประชาชน 2 ตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวที่ 3 เป็นตัวเลข แล้วก็ที่เหลือใส่เป็นตัวเลขให้ตรงตาม รหัสหลังบัตรประชาชนของคุณ ถ้ากรอกครบถูกต้องก็กดด้านล่าง ไปขั้นตอนต่อไปนี่คือ8ขั้นตอนต่อมานะครับ5 6 7 8 แล้วต่อไปขั้นตอนที่ 9 ขั้นตอนที่ 9 ครับคือการ ศึกษาข้อแนะนำนะครับ ตรงนี้ก็คือเมื่อกี้สแกนบัตรประชาชน ต่อมาจะเป็นการสแกนใบหน้า การสแกนใบหน้าในส่วนนี้ก็จะให้คุณศึกษาข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เพื่อสแกนใบหน้านะครับ ข้อสำคัญจะมีรายละเอียดบอกตรงนี้นะ กรุณาถอดหมวกพร้อมแว่นกันแดดหรือต่างๆออกให้หมด แสงสว่างให้เพียงพอ เมื่อมั่นใจแล้วกดเริ่มยืนยันตัวตนได้ จากนั้นก็ให้วางใบหน้าของคุณ ครับ เริ่มสแกนใบหน้าโดยจัดวางใบหน้าอยู่ในกรอบ แบบนี้ นะครับ ก็เอาให้อยู่ในกรอบ พออยู่ในกรอบเสร็จแล้วเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไป 11 ก็คือพยักหน้าช้าๆอย่างต่อเนื่อง ระบบจะให้พยักหน้าครับ คุณก็พยักหน้าตามเขาเลย โอเค แล้วก็หลังจากเสร็จแล้วครับ ก็กำหนดชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน ขั้นตอนตรงนี้เดี๋ยวผมจะขยี้และให้ละเอียดเพิ่มอีกทีนึงนะครับ คือเขาจะมีระบุเนี่ยอย่างเงี้ย เอาชื่อผู้ใช้งานก่อน ชื่อผู้ใช้งานเนี่ยเขาก็จะมีคำแนะนำชื่อผู้ใช้งานครับ คือชื่อผู้ใช้งานตรงนี้คุณต้องจำเอาไว้และจดเอาไว้ เวลาเข้าสู่ระบบ เหมือนกับคนที่เคยสมัคร Facebook หรืออะไรเงี้ย ก็จะหลักการคล้ายๆกันครับ ก็จะบอกว่ามีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า4ตัวอักษร ต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ หรือว่าตัวเลขเท่านั้น ยกตัวอย่างนะ ผมยกตัวอย่างแบบง่ายๆอย่าตั้งแบบนี้นะ แบบนี้ไม่เรียบร้อยนะ คือสมมุติว่า A B C 1 2 3 นี้อย่างเงี้ยได้ เพราะว่าตัวอักษรเนี่ยเกิน4ตัวอักษร แต่ก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลข อย่างเงี้ยคือตั้งได้ครับ แต่อย่าตั้งแบบนี้ เอาที่คุณแบบปลอดภัยครับ แล้วก็รหัสผ่านเนี่ย ก็ต้องมีไม่ต่ำกว่า อันนี้เขาบอกว่า8ตัวอักษร ครับ ก็มีค่อนข้างตัวอักษรค่อนข้างเล็กนะครับ ตัวอักษรอย่างน้อย1ตัวครับ แล้วก็ตัวเลขอย่างน้อย1ตัว ตรงนี้ผมมีไอ้ที่พาไปทำเนี่ย มีสอนกดให้ดูหมดเลยนะครับ ใส่ให้ดูด้วย มียกตัวอย่าง แต่อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ ก็สมมติตัวเองเป็นตัวอักษร A B อย่างเงี้ยแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8อย่างเงี้ยได้ เนี้ยมี10ตัวอย่างเงี้ยเกินครับเขาบอกให้มี8ตัวใช่ไหมมีตัวอักษรภาษาอังกฤษน้อย1ตัวแล้วก็มีตัวเลขน้อย1ตัวซึ่งอย่างเงี้ยคือผ่านโอเคนะครับ นี่ก็คือในส่วนตรงนี้ นี่เราสรุปขั้นตอนตรงนี้กันก็สแกน ใบหน้าก็กด เช็คใบหน้าของคุณอยู่ในแสงสว่างที่เพียงพอแล้วกดเริ่มสแกนใบหน้าจากนั้นก็ เอาหน้าอยู่ในกรอบ จากนั้นก็เริ่มพยักหน้า ช้าๆแล้วก็ตั้ง ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านแล้วก็กด ยืนยันได้เลยนะครับ โอเค จบไปนะครับ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดเลยที่คุณจะทำได้ สำหรับในส่วนตรงนี้ครับยังมีเพิ่มเติมอีกด้วย ขั้นตอนต่อมาก็คือ ให้คุณตั้งรหัส PIN 6 หลักเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานครับ ตรงนี้เนี่ยขั้นตอนนี้เนี่ย สำคัญมากๆนะรหัส PIN 6 หลักเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้เป็น6ตัวเช่นเอาง่ายๆนะสมมุตินะ1 1 1 1 1 1เงี้ยแต่อย่างนี้ไม่ควรตั้งอันนี้คือรหัสที่ผิด หรือว่า1 2 3 4 5 6อย่างเงี้ยได้แต่ว่า อย่าไปตั้งอย่างนั้น ตั้งอะไรก็ได้ของคุณนะที่มันปลอดภัยครับที่คุณจำได้ โอเคนะครับ เมื่อตั้งครั้งแรกแล้วสมมุติตั้ง1 1 1 1 1 6 ที ไอ้ฝั่งเนี้ย ข้อ14เนี่ยก็ต้องตั้ง1เหมือนกันเป็นการเสาะใส่เลขเดียวกันก็ต้อง1 1 1 1 6 ทีเหมือนกันครับ พอเสร็จแล้วก็ต้องเปิดใช้งาน นะ ก็ต้องเปิดใช้งานการสแกนใบหน้าซึ่งเมื่อกี้เราก็สแกนไปแล้วอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็บางทีเขาให้สแกนอีกรอบหนึ่งก็สแกนไปนะครับโอเค เมื่อผู้ใช้งานสแกนใบหน้าสำเร็จก็กดเริ่มใช้งาน คืออันนี้เป็นการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันไงว่ารหัส PIN คุณที่คุณตั้งเนี่ย คุณตั้งได้หรือแบบถูกต้องหรือเปล่านะครับนะเป็นการยืนยันว่าคุณเป็นคนตั้งนะอะไรอย่างนี้ โอเค นี่ก็คือขั้นตอนครับที่มาฝากกับทุกท่านในช่วง นี้นะครับพอคุณมาถึงขั้นตอนนี้ครับก็คือจบแล้วสำหรับการ ทำทุกอย่างเพื่อเตรียมพร้อมนะครับสำหรับแอปพลิเคชันทางรัฐ ในตอนนี้ครับก็คือ ลงทะเบียน เราดาวน์โหลดติดตั้งลงทะเบียนยืนยันตัวตนสแกนบัตรประชาชนสแกนใบหน้า แล้วก็ตั้งรหัส PIN นะครับทำครบทุกอย่าง ตามกระบวนความแบบนี้ เมื่อคุณทำครบถูกต้องครับ ก็ผมสรุปให้อีกครั้งแล้วกัน1ดาวน์โหลดแอปทางรัฐเสร็จ พอดาวน์โหลดเสร็จก็เปิดแอปทางรัฐมา กดสมัครสมาชิกนะครับ แล้วเข้าสู่ระบบแล้วก็กดสมัครสมาชิก จากนั้น สมัครด้วยบัตรประชาชนแล้วก็กดยอมรับยืนยันอันนี้แบบด่วนเลยนะ จากนั้น กดสแกนบัตรประชาชนสแกนบัตรประชาชนข้างหน้าและการสแกนบัตรประชาชนข้างหลังกรอกข้อมูลถูกต้องแล้วกด ขั้นตอนต่อไป จากนั้นก็ สแกนใบหน้าก็เริ่มสแกนใบหน้าสแกนใบหน้าด้านหน้าครับหาที่สว่างให้เพียงพอ พยักหน้าช้าๆ แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานใส่รหัสผ่านแล้วก็กด ติดตั้ง จากนั้นตั้งรหัส PIN ก็ใส่ให้ถูกต้องใส่ PIN ครั้งที่1ใส่ PIN ครั้งที่2โดยเหมือนกันแล้วก็ บางทีเปิดใช้งานสแกนใบหน้านะครับคือคุณอยากจะเปิดใช้งานสแกนใบหน้าทุกครั้งที่แบบเข้าแอปหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่เปิดก็ยังไม่เป็นไรนะครับโอเค ก่อนนี้ จบแล้วก็ เรียบร้อยครับเมื่อสแกนใบหน้าอะไรเสร็จสิ้นถ้าเปิดใช้งานก็เริ่มต้นใช้งานได้เลยครับโอเค นี่คือขั้นตอนทั้งหมดที่สมัครอะไรต่างๆนะครับส่วนถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปดูผมทำให้ดูทั้งหมดขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยผมทำให้ดูหมดแล้ว สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้แล้วก็ล่าสุดมีการกด ที่ลงทะเบียนแอปพลิเคชันเพื่อรับเงิน 10,000 บาทของเงินดิจิตอลนะครับสามารถไปดูได้ หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้ให้ครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณท่านที่ตามรับชม